ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ເຮົາກໍມານອນນາເນາະ ກັບພວກຊຸມສາວດີມ ສາວຄີມແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເລີຍຫາໃສ່ກັບເລີຍເນາະ. ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເຫັນແລ້ວຮອຍມັນເນາະ. ໂອ້ຍ ນີ້ໆ ໃສ່ນີ້ເລີຍ ໃສ່ນີ້ເລີຍ ວ່າໄງພີ່ນ້ອງ. ດຽວມັນກະເດາະແທ້ຮອຍໜູນະ
ມັນກໍຄືກະເດາະ
ສ່ຳຮອຍທາງລົດໄຟວ່າໄງ
ຮອຍທາງລົດໄຟຕຳກັນ
ກະເດາະອີ່ຫຼີເນາະ. ອໍ ໃສ່ ໃສ່ ບໍ່ປານໃສ່
ນີ້ໝົດນະ ໃສ່ບາງຄົນ
ຮະ
ໝົດເດ້ ໝົດກໍໝົດດອກເນາະ.
ເຮັດໄດ້ວະ
ໃສ່ຢູ່ໃນ ເບິ່ງ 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 ນີ້ໃສ່ຢູ່ພີ້ ມັນຊິແກງນະ ບໍ່ແກ່ດອກ.
ໂອ້ ຫ້ອຍຄັກອີ່ຫຼີເນາະ. ໃສ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນມີມົດແດງຫຼາຍເນາະ ຢ້ານມັນຕຶກເນາະ ຕຶກກະປູເຮົາພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມົດຕຶກແລ້ວມັນບໍ່ມັກກິນເນາະ ໜູເນາະ. ເລີຍໄປໃສ່ຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນ ບໍ່ປານເປັນຄົນໃສ່ເນາະ ຫຼັງທີໜຶ່ງເຮົາ. ມານອນນາໃສ່ກັບເລີຍເນາະມື້ນີ້ເນາະ. ມາເບິ່ງກັນຫຼັງທີໜຶ່ງວ່າມັນຊິໝານຢູ່ເນາະ ບໍ່ປານໃສ່ເນາະ. ມື້ອື່ນເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ມື້ອື່ນເຊົ້າ
ມາ
ເຮົາຊິລົງໄປໃສ່ບຶງເນາະ.
ມາ
ນີ້ກໍ 4 ໂມງປາຍ ຊິເຂົ້າ 5 ໂມງແລ້ວພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ. ຕາເວັນກໍເລີ່ມຊິຕົກດິນແລ້ວເນາະ ຈັກເຮົາຊິໃສ່ທັນຫຼືບໍ່ເນາະ. ກັບເຮົາກໍມີຢູ່ 10 ຫຼັງ ແຕ່ກີ້ 12 ຫຼັງພີ່ນ້ອງ ຖືກໜູແກ່ໄປແດ່ ຫຼັງໜຶ່ງກໍຖືກຫຼົງເນາະພີ່ນ້ອງ ໄປໃສ່ເບິ່ງນະ ບ່ອນປ່າຕຶບໂພດເລີຍ ເຮົາເລີຍຫຼົງເນາະ ຫຼົງບ່ອນໃສ່ ຈັກມັນຖືກຫຼືຊິບໍ່ຖືກເນາະ ຕົວຫຼັງນັ້ນຫັ້ນນະ. ມາບັດນີ້ບໍ່ປານໃສ່ເນາະ ຮອຍມັນໂຄດຄັກເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ສຽວເນາະ
ບໍ່ປານເພິ່ນສຽວເພິ່ນວ່າ
ບໍ່ໄດ້ໃສ່
ເບິ່ງແດ່ພີ່ນ້ອງ
ເຖິງເລີຍ
ທາງມັນນະ ເປັນແລ້ວໄປເນາະ. ໂອ້ ບ່ອນກັບມາໃສ່ນະ ກະເດາະອີ່ຫຼີທາງເນາະ. ຈັກໜູນ້ຳມືຫຼືໜູຕົງຂາວເນາະ ໄປເບິ່ງກັນພີ່ນ້ອງມື້ອື່ນເນາະ. ເອົາອັນນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫຼັງທີໜຶ່ງເຮົາ
ຖືກເນາະ ອັນນີ້ເນາະ
ຮອຍໂຫດຄັກເລີຍເນາະ. ໄປກັນຕໍ່ບັດນີ້ ເລາະເນາະພີ່ນ້ອງ. ບ່ອນເຮົານອນກະຖຽງນະຫັ້ນເນາະ ບ່ອນຊຸມສາວດີມສາວອ່ອນຢູ່ເນາະ ຜູ້ຊຸມເພິ່ນບໍ່ໄປໃສ່ກັບ ຄືແບບຊຸມເຮົາເນາະ ຊຸມນາງ ຊຸມສາວຄີມກໍໄປທາງໃສທາງພຸ້ນເນາະ ຫ້ອງແຖວພຸ້ນພີ່ນ້ອງ. ລະໃສ່ລະອອກມາລະອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງ. <laughs> ແຕ່ລະເທື່ອເຮັດຄລິບແຕ່ໃສ່ກັບນະພີ່ນ້ອງ ຈັກວ່າພີ່ນ້ອງເບື່ອແລ້ວຈັກຄລິບນີ້ເນາະ. ຍາມໃດກໍເຮັດແຕ່ຄລິບໃສ່ກັບເນາະ. ໄປ ບັດນີ້ເລາະ ຈັກວ່າມີຢູ່ບໍ່ບ່ອນໃສ່ນະ.
ເດ້ ເຂົ້າໄປໃສ່ແມ່.
ໃສ່ທາງໃດວະ?
ນີ້ໆ
ໃສ່ຢູ່ບໍ່?
ສູ ບໍ່ໃສ່ເສື້ອໄປທາງນີ້ ບໍ່ເຫັນບໍ່ຮອຍນະ.
ໂອ້ ຮອຍພີ່ນ້ອງ ຮອຍຄັກຢູ່ເນາະ ຮອຍຄັກຢູ່ ຮອຍຄັກຢູ່. ເນາະ ฮอยมันลงไปเนาะ ฮอยมันอันนี้ลงไปเนี่ยพี่น้อง เป็นแปนลงไปเนาะ
อู้ ทางลุ่มน่ะแน่
เพราะว่ามันเห็นบ่คักพี่น้อง แบบอันดินแข็งๆ เนาะ อันเด้ เห็นอยู่
ดินเปียก
ดินมันเปียก
อู้ ทางใน
เห็นแต่เหล้ามันลงไป
ทางใน
หลังที่สองเนาะ ฮ่องเก่าพี่น้อง ฮ่องเก่าเนาะ ใส่หลังนี้เฮาก็สิลงไปใส่อยู่พุ้นเนาะ อยู่บึงพุ้นพี่น้อง ใส่แถวตามผาผือเนาะ ตะกี้บ่าวพ้วงเคยใส่อยู่ตะกี้นะ ถืกหลายอยู่เนาะพี่น้อง มีแต่หนูน้ำดอก หนูท้องขาวมันอยู่แถวฮ่องอยู่เนาะพี่น้อง ทั้งหนูท้องขาวทั้งหนูน้ำเนาะ สับกันไป หลังที่สองเฮา พ้วงเป็นคนใส่เองเนาะ อย่าได้ซุมเจ้าขีมเพิ่นสิมาใส่ทางนี้เนาะ พอดีเป็นกับเฮาเลยสองหลังเฮา นอนนาหาล่าหนูเนาะพี่น้อง บ่แม่นล่าผีคือแต่เก่าเนาะ แต่เก่านะ มานอนล่าผีเนาะ
ได้รับบทมาเป็นผู้ล่า
อ๋อ พอดีค่ำเลยเฮาใส่เนาะ ครับ เฮายังเหลืออยู่อันแปดหลังเนาะพี่น้อง ใส่แล้วสองหลังเนาะ
แม่นยังล่ะ
เพราะว่าเก่าเฮามี 10 หลังพี่น้อง โอ้ บ่ใส่ บ่ใส่
อู้
ใส่
เด้
ใส่เบิ่งดู
ทางมัน
บ่เป็นตาเนาะพี่น้อง ใส่แถวตามผาผือพุ้นพี่น้อง เนี่ยพี่น้อง จะขวยหนูเว้ยเนาะ อู้ หนูแผงมาจะขวดนะ
เออ
ย่านหนูแผงอยู่พี่น้อง ขวดกินกะปู คือว่าฮูมันอีหลีบ่เนาะ เนี่ย ใหญ่อีหลีเนาะ ฮูมันน่ะ บ่ ย่านมันขอดกินกะปูซื่อเนาะ ไปหาใส่แถวอันตามห้อง ห้อยอันทางมันพุ้นพี่น้อง
ห้วยมันเด้
ใส่แบบนี้มันบ่มักกิน ย่านบ่ได้ใส่อยู่แถวตามผาผือพี่น้อง เพราะว่าเห็นคนใส่แล้วเนาะ เห็นคนใส่แล้วคนหนึ่ง
ลองไปนี่เบิ่งล่ะ
ย่านใส่ซับเขาเจ้าเนาะ ย่านเฮาสิได้ไปใส่แถวฮ่องพุ้นเนาะ ฮ่องแถวบ่อนเฮาใส่สองหลังพี่น้อง เลาะเป็นเลาะตอนนี้เนาะ เลาะใส่ฮ่องเฮาก็ต่อเนาะพี่น้อง เพราะว่าลงไปใส่อยู่แถวลุ่มเนาะ เห็นคนใส่ เลยกลับขึ้นมาใส่แถวฮ่องกันต่อพี่น้อง บัดนี้ หาฮอยหนูก่อนพี่น้อง ทางหนูก่อนเนาะ โอ้ อยู่ทางในพู้นเนาะ เต็มอยู่ หลังที่ 3 มาใส่แล้วเนาะบัดนี้พี่น้อง ฮอยก็คักเติบอยู่เนาะ ทางมันลงไปแคมน้ำพู้นเนาะ ทางมันเป็นแปนอยู่ ไปบัดนี้เลาะกันต่อพี่น้อง ตอนนี้ใกล้สิค่ำแล้ว ตะเว็นใกล้สิตกดินแล้วเนาะ ว่าแต่บ่ค่ำเนาะ มันค่ำ มันค่ำบาดเดียวแล้วบาดนี้ หาเลาะใส่กันต่อ ว่าสิลงไปใส่แถวบึง แถวป่าผือพู้นพี่น้อง บ่ได้ใส่ซ้ำ เลยมาเลาะแถวฮ่องคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ 6 โมงปลายเนาะพี่น้อง ตะเว็นก็ตกดินแล้วเนาะตอนนี้เนาะ พอดีกับเฮาใส่ยังเหลือหลังหนึ่งพี่น้อง แต่คันเก็ดบ่มีเนาะ เลยบ่ได้ใส่ เฮาใส่ไปอยู่เก้าหลังพี่น้อง มื้อนี้ท้องฟ้าก็โคตรงามเลยเนาะ ไป เมือบัดนี้พี่น้อง ย่างไปหาเถียงเฮาเนาะ บ่อนเฮานอน เถียงสาวดีมพู้นเนาะ นี่เนาะ เถียงเฮาสินอนครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะ ซุมเพิ่นก็เฮ็ดซุ้มแหน่ <laughs> ซุมสอง ซุมบ่าวปานเนาะ เฮ็ดซุ้มเมี้ยนกับบ่าวสุกเฮาเนาะ บ่าวสุกเพิ่นก็มานำเนาะ แต่เพิ่นไปใส่กับกับสาวครีมพู้นเนาะ ซุมเพิ่นไปใส่ทางพู้น ขี่รถอีแท็กมานอนนาเนาะพี่น้องมื้อนี้ นอนหางเฟือง กองเฟืองในนี้เนาะพี่น้อง เฮ็ดซุ้มแหน่ สาวดีมกับสาวบ่าวปานเนาะ บ่าวพวงกำลังเฮ็ดซุ้มเนาะพี่น้อง นอนคนเดียวเนาะ เพราะว่าซุมบ่าวปานเพิ่นเฮ็ดซุ้มแล้วล่ะ นอนอยู่อยู่หั่น สามคนอยู่หั่น ตอนนี้บ่าวพวงก็เฮ็ดซุ้มแล้วแล้วเนาะพี่น้อง นอนอยู่กับบ่าวดอนเนาะ นี่ บ่อนนอนก็โคตรอุ่นเลยพี่น้อง เอาไม้ใบบิก ไม้มิกเฮ็ดเนาะ เอาเฟืองปกพี่น้อง นอนยามกลางคืนโคตรอุ่นเลย เพราะว่าลมบ่พัดเข้ามาบ่ได้เนาะพี่น้อง เฟืองปกเมี้ยนหลายๆนะ นอนตอนนี้ อุ่นเป็นอุ่นพี่น้อง พี่น้อง หลังจากเฮาตื่นนอนแล้วเนาะ ตะเว็นกำลังขึ้น ไปหายามกับกันต่อบัดนี้ กับบ่าวปาน กับบ่าวสุกเนาะ ไป
สวัสดีครับ
มาหลังที่ 1 เฮาใส่แถวอันแถวนี้แหละพี่น้อง เนี่ย ตะเว็นกำลังขึ้นโคตรงามเลย
นี่ นี่
บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง
สวัสดีครับวัยรุ่น
ไปลุ้น ไปลุ้นมื้อนี้พี่น้อง หนึ่งเฮาบ่าวปานเนาะใส่เนาะ เฮ็ดซุ้มเมี้ยนก็บ่ได้นอนซ้ำพี่น้อง ให้พ่อใหญ่ดอนนอนเนาะ
จะนอนไส
ตีน <laughs> บ่าวพวงบ่สุด
บ่
เออ ฮะ
นอนไส
นอนอยู่เทิงเถียงพู้นกับสาวดีม สาวครีมเนาะ ฮะ อ้าว
กลับเด้
ถืกอยู่บ่
บ่เห็นนะ
แม่นบ่
เออ ใช่
เอาไปที่
กลับวะ แม่น
<laughs> เฮาบ่ถืกซ้ำ บ่าวปานใส่น่ะ ตะเว็นก็งามพี่น้อง ทางฟ้าโคตรงามเลยเนาะ วิว
ทางคักๆ ก็บ่ถืก
วิวตอนเช้าพี่น้อง ตะเว็นกำลังสิขึ้นเนาะ ตอนนี้ก็ 5 โมงปลายเข้า 6 โมงเลยพี่น้อง ให้บ่าวปานเพิ่นไปเอาถุงก่อนเนาะพี่น้อง อยู่ที่เถียงเนาะ บ่าวพ้วงลืมถือถุงมาเนาะ ซุมบ่าวปานเพิ่นอยากมายามเลย ฟ้าวมาพี่น้อง เลยลืมเนาะ คืนนี้โคตรหนาวเลย นอนอยู่เทิงเถียงพี่น้อง ถ้านอนอยู่บ่อนอันบ่าวพ้วงเฮ็ดซุ้มเมี้ยนน่ะคือสิอุ่นเนาะ ให้พ่อใหญ่ดอนนอนซะว่า เพราะว่ามันก็เจาะแน่พี่น้อง เฮ็ดบ่ใหญ่เนาะ ไก่ก็ขันโอกเอวโอกโอกอยู่ เอิ้นอีเอิ้นเอิก พี่น้อง วันนี้มาหลังกันที่ 2 กันเนาะ ใส่เม็ดในนี่พี่น้อง ใส่ในกอเตยเนาะ ย่านแต่จักสิหมานให้พี่น้องเบิ่งหรือบ่เนาะมื้อนี้เนาะ เพราะว่ายามกลางคืนน่ะเห็นคนมาเยื้องอยู่แถวเนี่ย เยื้องเลาะอยู่พี่น้อง พ่อใหญ่ดอนก็เยื้องเนาะ ย่านแต่มันตื่นแสงไฟแล้วมันบ่ออกมาแต่ถ้ำแต่อันนี้เนาะ เฮาบ่ถืกใส่ซ้ำพี่น้อง นี่ กะปูเฮาก็หมดจื้อ ฮอยหนูเต็มอยู่ แต่มันบ่กินนะพี่น้อง นี่โคตรหนาวเลยพี่น้อง ยามหลังที่เพียงแล้ว มาหลังที่ 3 กันเนาะพี่น้อง เฮาใส่เก้าหลังหนึ่งมื้อนี้ ลั่นพี่น้อง ลั่นแต่บ่เห็นอันนี้ บ่ถืกซ้ำ ลั่นซื่อๆ โอ้ หนูตองเลยหยัง ลั่นบ่ถืกเนาะ ลั่นบ่ถืก อันนี้บ่ ลั่นบ่ทันมันว่าหยังหยัง แบบว่าเฮาปกใบไม้หลายไปจัก หรือว่าเฮาใส่มิ่นโพดเนาะพี่น้อง มันลั่นช้า สามพัดลั่นเป่าพี่น้อง เดี๋ยวว่าสิถืกให้เนาะ บ่ถืกให้พี่น้องเบิ่งซ้ำ ลั่นเป่าซื่อๆ ย่านหนูมาตองมันพี่น้อง บางทีหนูมันลึงเนาะ ใส่ในแคมน้ำเลยนี่เนาะ นี่ บ่ถืกซ้ำพี่น้อง มาหลังที่ 6 หลังที่ 7 ไปจักพี่น้อง หลังนี่นะ หลังที่ 7 แม่นบ่ว่าบาน ลงแล้วอันนี้ มาลุ้นพี่น้อง ແນ່ ບໍ່ຖືກອີກແລ້ວ. <laughs> ມັນຊິຖືກໃຫ້ຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງ? ເຫຼືອສອງຫຼັງແລ້ວບາດນີ້ ມາລຸ້ນກັນສອງຫຼັງເຮົາ ຖືກໃຫ້ເຮົາແດ່ກວ່າເນາະ. ໂຕໜຶ່ງກໍຍັງດີພີ່ນ້ອງ ໄຄກວ່າບໍ່ໄດ້ເນາະ. ໂຕໜຶ່ງກໍຍັງດີພີ່ນ້ອງ. ແນ່ ບໍ່ຖືກອີກແລ້ວ. ມາຫຼັງສຸດທ້າຍພີ່ນ້ອງ ບາດນີ້ ຢ້ານບໍ່ຖືກໃຫ້ຢູ່ມື້ນີ້ນະ. ໂອ້ ແນ່ ບໍ່ຖືກໃຫ້ອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກັບ ມື້ນີ້ບໍ່ຖືກໃຫ້ຊ້ຳພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໝານໃຫ້ຊ້ຳເນາະ. ສັ່ນເປົ່າຫຼັງດຽວ ຄາຫັ້ນກະຈ້ອຍເນາະ. ເຫັນແຕ່ຮອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ໂຕບໍ່ມີ.
ຫຍັງແຫຼະ
ໜູ. <laughs> ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ ບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນະ. ວ່າຊິລົງໄປໃສ່ຢູ່ບຶງເນາະ ຖ້າໜູນ້ຳນີ້ຊິຖືກຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຖ້າໜູຕ້ອງຂາວມັນລຶ້ງກັບແລ້ວເນາະ ລຶ້ງກັບແລ້ວ
ຢູ່ບຶງເຂົາ
ເລີຍບໍ່ກິນ. ນີ້ບ່າວພວງເບິ່ງ ຈະວ່າບໍ່ໄດ້ຫຼັບເບິດຄືນພີ່ນ້ອງ ແບບວ່າມັນໜາວເນາະ ນອນເທິງຖຽງນະ ໂຄດໜາວເລີຍ ນອນໄດ້ໜ້ອຍດຽວໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ຫຼັບໜ້ອຍດຽວເນາະ <laughs> ຫຼັບໜ້ອຍດຽວ ໜາວແຮງເນາະພີ່ນ້ອງ. ນ້ຳໝອກກໍເບິ່ງແດ່ ອັນນີ້ນ້ຳໝອກຕົກນະຫຼາຍເນາະ ຍາມໜາວແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ມາເບິ່ງຊຸມບ່າວພວງເຮັດມື້ຄືນນີ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ນອນຊ້ຳເນາະ ປະໃຫ້ພໍ່ດອນນອນ ປະໃຫ້ພໍ່ໃຫຍ່ດອນນອນ. ເຮັດພໍນີ້ ເຮັດບໍ່ງາມບ່ອນໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ທາງເຂົ້າກະ ນີ້ ທາງເຂົ້ານອນກະອຸ່ນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມື້ຄືນນີ້ເນາະ ຖ້າບ່າວພວງມານອນນີ້ ໂຢ ມັນບັງລົມແດ່ເນາະ ເພາະວ່າເຟືອງມັນຕັນແລ້ວທາງໜ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ບ່ອນລົມມັນພັດມາທາງເໜືອເນາະ. ນະ ຊຸມຂອງບ່າວປານກະ <laughs> ຂອງຊຸມບ່າວປານນອນ ງາມຢູ່ ຊຸມເພິ່ນເຮັດເນາະ ເຮັດຕັ້ງແຕ່ເວັນ ບ່າວພວງເຮັດຕອນຄ່ຳແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ນະ ຖຽງບ່າວພວງນອນກັນເນາະ ນ້ຳໝອກຕົກມື້ຄືນນີ້ໜາວໆນະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍຈົບພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າມັກກໍຝາກພີ່ນ້ອງກົດໄລກົດແຊເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງບ່າວພວງເດີພີ່ນ້ອງ. ສະບາຍດີ.